สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ใครโง่กว่ากัน หมอหม่องฟาดผู้บริหารสาธารณสุข หลังโต้ฝ่ายค้านปมวัคซีนไขว้ว่าโง่ ภูมิใจไทยดึงหมอโต้การเมือง นอกห้องประชุมสภา หลังฝ่ายค้านอภิปราย ปมวัคซีน ยันมีหลักฐานวิชาการ รองรับสูตรไขว้ เตรียมคลอดวารสารระดับโลก ลั่น บริหารไม่โง่ ไม่ต้องรอตีพิมพ์ หมอหม่องชี้ ไม่เห็นด้วยกับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ต่อฝ่ายค้านอภิปราย ไม่ไว้วางใจวัคซีนสูตรไขว้ว่าโง่ แนะรัฐบาลควรอธิบายถึงเหตุผลที่แท้จริง ที่อาคารรัฐสภา ศุภชัย ใจสมุทร สส.บัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย นำผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข นำโดยนายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ศุภกิจ ศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค นายแพทย์มานัส โพธาภรณ์ รองอธิบดีกรมการแพทย์ แถลงหลังฝ่ายค้านอภิปราย กรณีการฉีดวัคซีนไขว้ นายแพทย์ศุภกิจ ศิริลักษณ์ กล่าวว่ามีคนบอกว่าเราไขว้สูตรวัคซีนด้วยซิโนแวคและแอสตรา เราไม่ได้ตีพิมพ์วิจัยในวารสารวิชาการ ต้องเรียนกรมวิทย์กำลังส่งตีพิมพ์ แต่งานวิจัยระดับโลกหลังจากที่ได้ผลวิจัยแล้ว กว่าจะส่งให้วารสารตีพิมพ์ จะต้องใช้เวลานาน ดังนั้นสถานการณ์เช่นนี้ หากใครก็ตามที่เป็นผู้บริหาร รอให้ตีพิมพ์ก่อน จึงมาบริหารจัดการ ถือว่าโง่มาก ขณะนี้โรงพยาบาลศิริราช ร่วมกับกรมวิทย์ได้ทำงานวิจัยออกมา และอยู่ในระหว่างการตีพิมพ์ในวารสารระดับโลกเช่นกันนายแพทย์ศุภกิจกล่าวต่อว่าเหตุผลที่ต้องจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่ม ก็เกิดจากผลวิจัยที่ออกมาว่าการสู้กับเดลต้าโดยการฉีดซิโนแวค 1 เข็ม ตามด้วยแอสตราห่างกันเพียง 3 สัปดาห์ ให้ภูมิคุ้มกันพอๆกับฉีดแอสตรา 2 เข็ม ซึ่งทำให้ครอบคลุมประชากรจากเดิมมากขึ้น 2 เท่า จึงเป็นความจำเป็นในการซื้อซิโนแวคเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม สาธารณสุขไม่เคยพูด การฉีดซิโนแวค 2 เข็มยังมีประสิทธิผลต่อเดลต้าสูง เนื่องจากงานวิจัยก็ระบุว่าประสิทธิผลลดลงในทุกวัคซีน เราก็มีแผนกระตุ้นเข็ม 3 สำหรับ 3 ล้านคนที่ฉีดซิโนแวค 2 เข็ม อย่างไรก็ตาม ขอยืนยันว่าการฉีดวัคซีนไขว้มีความปลอดภัย เนื่องจากมีข้อมูลการฉีดซิโนแวคเข็มที่ 1 แล้วฉีดแอสตราเป็นเข็มที่ 2 จำนวนหลายพันคน พบว่าภูมิคุ้มกันขึ้นสูง และไม่มีผลข้างเคียง ทั้งนี้ยืนยันว่าเราฉีดสูตรไขว้ SA ไปแล้วกว่าล้านคน และยังไม่พบปัญหาใดๆ จึงขอว่าอย่าพูดให้ประชาชนเกิดความสับสน ล่าสุดนายแพทย์รังสฤษฎ์ กาญจนะวณิชย์ หรือหมอหม่อง อาจารย์แพทย์โรคหัวใจ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องดังกล่าว ผ่านทางเฟซบุ๊ก รังสฤษฎ์ กาญจนะวณิชย์ ระบุว่า กรณีนโยบายวัคซีนไขว้ กระผมไม่เห็นด้วยกับการต่อว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ว่าเป็นคนโง่ รัฐบาลมองว่าหากจะออกนโยบายใหญ่เร่งด่วน โดยมานั่งรอหลักฐานงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ ย่อมช้าไม่ทันการ ถึงแม้ผมจะเชื่อว่าวิธีนี้วัคซีนไขว้มีเหตุผลมีที่มาที่ไปที่น่ารับฟังทางวิทยาศาสตร์ และผมสนับสนุนให้ประชาชนทุกคนรับวัคซีนที่รัฐบาลจัดหาให้โดยไม่รีรอ เพราะสถานการณ์มันวิกฤตเกินกว่าที่คิดไปเป็นอย่างอื่น ข้อความนี้ขีดเส้นใต้3เส้น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่แพทย์นักวิชาการหลายคนกังวล คือเราได้ตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่ด้วยงบประมาณหลายพันล้าน และชีวิตของผู้คนตลอดจนโอกาสในการเปิดเศรษฐกิจของประเทศ บนฐานข้อมูลที่มาจากผู้เชี่ยวชาญเพียงไม่กี่คน และเป็นข้อมูลจากห้องปฏิบัติการ ดูระดับภูมิต้านทานเป็นซูโรเกตของประสิทธิภาพวัคซีน มันไม่ใช่การศึกษา Randomized Control Trial เพื่อดูประสิทธิภาพของวิธีฉีดไขว้แบบนี้เทียบกับวิธีปกติเป็นแบบเฟส 3 Clinical Study ในประชากร ซึ่งเป็นขั้นตอนปกติที่ยาหรือวิธีการใหม่ แม้จะเป็นยาเก่าทุกอันต้องผ่านก่อนจะมาใช้จริง เราเดิมพันว่ามันจะดีจากหลักฐานเท่าที่มี โดยเฝ้ารอดู Real World Effectiveness แทนข้อมูลเฟส 3 หากเราทำสำเร็จเราจะสร้างแนวทางใหม่ที่นานาชาติต้องหันมาชื่นชม และอาจพิจารณาทำตาม แต่หากเราล้มเหลว แพ้การเดิมพันครั้งนี้ เราจะถูกทอดทิ้งอย่างโดดเดี่ยว เพราะไม่มีใครคิดจะทำแบบเรา คนที่กังวลเรื่องนี้ไม่น่าถูกประณามว่าเป็นคนโง่นะครับ รัฐควรอธิบายเหตุผลหลักการที่แท้จริงที่เราไม่สามารถดำเนินการตามแผนเดิมที่จะให้แอสตราเซเนกาปกติ 2 เข็มเป็นวัคซีนหลักได้นั้น ก็เพราะโรงงานในไทยที่เราหวังพึ่งพาไม่อาจผลิตวัคซีนได้เพียงพอได้ทันตามเป้าหมาย อีกทั้งสัญญาที่เราทำไว้กับบริษัทแอสตราเซเนกานั้น เราไม่อาจไปเร่งรัดเอาความใดๆกับเขาได้ ผมเองขอสงวนสิทธิ์ไม่ตอบโต้ต่อว่า หรือคนออกนโยบายนี้ว่าโง่ เพราะในสถานการณ์เร่งด่วนและทรัพยากรจำกัดแบบนี้ ผู้บริหารจำเป็นต้องหาทางออกที่ดีที่สุด แต่ผมอาจเรียกว่าความประมาท ผมเชื่อว่าหากรัฐบาลอธิบายตามเหตุผลตรงๆ น่าจะสร้างความเชื่อมั่นที่แท้จริงให้กับประชาชน ได้มากกว่าครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV และประชาชาติ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ